สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ ไม่ได้มาทำอะไรหรอกมานี่มา เล่นแบบ นะครับผมก็วันนี้นะผมจะมาไม่ได้มาแจก skin นะครับไม่ได้มาแจก skin ที่ Nengkungchannel นะครับ วันนี้นะมันจะมาอวด ครับแค่มาอวดเฉยๆครับอย่าว่าผมไปก๊อปเข้ามาเลยครับแม่ก๊อป อันนี้ไม่เรียกว่าก๊อปหรอวะ เออวะมันไม่ได้เรียกว่าก๊อปนะครับ แนะนำว่าผมแค่แนะนำ skin เฉยๆครับ นะครับอย่าถือสาอะไรผมเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวข้างหลังว่ามันจะเป็นอะไร เป็นไงครับของจริงนะไม่ใช่ผมไปแต่งมาเอ้ยล้อเล่น อันนี้ไม่ใช่ skin พี่หนึ่งคงครับผมล้อเล่น ก็เป็นคล้ายๆ skin ที่หนึ่งแหละผมล้อเลียนมา คือเข้าใจป่ะ นั่นแหละนะ ก็แค่ไป พิมพ์ในอะไรสักอย่างนะครับผม วันนี้นะผมจะมาแค่มารีวิวอวดนะ แล้วมันจะบอกว่ารีวิวหาพ่อเหรอ นะครับก็จะมีคนทำอย่างนี้กับผมนะครับผม ถามว่าผมโหลด Texture Pack Resource Pack มานะผมดูดิเป็นไง เป็นยังไงเป็นยังไงเอ้ยเดี๋ยวนะครับเวลาเราโหลด Texture Pack มานะครับดูดิ ดู Iron Golem แม่งดูดิ ใส่แว่นขาวดำเอ้ย น้ำเงินแดงนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน skin เดี๋ยวนี้แหละ บ๊ายบาย